Amarinbooks Podcast.
คิดมาก Podcast Special Season ครบรอบ 10 ปีของคิดมาก
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการคิดมาก Podcast ซีซั่นพิเศษนะครับ ซีซั่นนี้เราก็จะมาพูดถึงหนังสือของคิดมากนะครับ ทั้งหมดนะแล้วก็ข้อคิดดีๆที่เราต่อยอดมาจากหนังสือเล่มนี้นะครับ วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงหนังสือต้องบอกว่า เป็นหนึ่งในหนังสือที่ขายดีที่สุดของคิดมาก ตั้งแต่อดีตจนกระทั่งปัจจุบันเลยนะครับ เล่มนี้คือเล่มที่7นะครับ คือเล่มชื่อโตขึ้นจึงรู้ว่า เล่มนี้นะครับ ขายดีจนขึ้นอันดับ2หนังสือขายดีนะครับ ประจำปีนั้นเลยนะครับ แล้วก็ ตอนทุกวันนี้พิมพ์ทั้งหมด13ครั้งก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากเหมือนกัน หนังสือโตขึ้นจึงรู้ว่าเนี่ยจริงๆแล้วคอนเซ็ปต์ของมันคือ การที่เราพูดถึงเรื่องราวนะครับ ทั้งในอดีตนะครับ แล้วก็เราก็จะบอกว่าอดีตเนี่ยนะครับ เมื่อเรามองย้อนกลับไป แล้วเราโตขึ้นมาแล้ว เราเรียนรู้อะไรจากอดีตเหล่านั้นนะครับ ซึ่งสิ่งหนึ่งนะที่ ทำให้พี่คิดมากพบนะครับ คือ การที่เรามองเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเอง เมื่อมองจากปัจจุบันอ่ะย้อนไปในอดีตมันแปลว่า วันเวลาเนี่ยมันทำให้ทุกคนเปลี่ยนไปนะ ไม่เว้นแม้แต่ตัวเรา เคยเป็นไหมครับในบางครั้งเนี่ยเราก็ชอบคิดว่าเอ้ยคนนั้นเปลี่ยนไปคนนี้เปลี่ยนไป แต่ในความเป็นจริงแล้วอีกคนนึงที่เปลี่ยนไป โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัว ก็คือตัวเราเองเช่นกันนะครับ การเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนไปของตัวเราอ่ะพี่มากมองว่ามันมีอยู่2สิ่ง อย่างแรกคือตัวของเราเองอ่ะมันเปลี่ยนไปเองโดยธรรมชาติอ่ะจากสิ่งแวดล้อมที่เราเจอ จากผู้คนที่เราพบ จากสถานที่ที่เราไป จากการศึกษาที่เราได้รับในเรื่องนั้นๆนะครับ แต่การเปลี่ยนแปลงที่2มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ เราไม่ได้อยากที่จะเปลี่ยนแปลงนะ แต่มันมีสัญญาณบางอย่างที่เตือนให้เราต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งไอ้สัญญาณเตือนที่ว่านั่นแหละนะครับ วันนี้พี่คิดมากก็จะมาแชร์กันนะว่า มันมีสัญญาณอะไรบ้างที่บอกว่า ถ้าเรามีอาการแบบนี้มันแปลว่า เราควรที่จะต้องคิดถึงการเปลี่ยนแปลงแล้ว การเปลี่ยนแปลงนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่า พูดถึงในขอบเขตของทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็ในแง่ของการทำงานการใช้ชีวิตทั้งหมดเลยนะครับ มาพบกับสัญญาณแรกนะครับสัญญาณแรกก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่า เราไม่มีพลังเลย เราไม่มีพลังที่อยากจะตื่นมาทำงานใช้ชีวิต ตื่นมาเจอผู้คน หรือตื่นมาทำสิ่งที่เรา เคยมีพลังที่จะทำมันในทุกวัน แต่ตอนนี้พลังของเราที่จะทำในสิ่งนั้นน่ะมันได้สูญสลายหายไป ในการที่มันได้สูญสลายหายไปเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบชั่วครั้งชั่วคราว แต่มันเกิดขึ้นแบบถาวรแล้ว คือนึกออกป่ะมันไม่ใช่แค่เรานอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาเช้าวันนี้ เราไม่อยากทำงานแค่วันนี้ แต่มันคือการที่เราตื่นมาในทุกๆวัน แล้วเราไม่อยากที่จะตื่นขึ้นมาเพื่อจะทำสิ่งนั้นอีกต่อไปแล้วอันนี้คือการที่พลังงานของเราหายไปนะครับ ประการต่อมาคือ เรากลายเป็นคนที่ไม่แอคทีฟกลายเป็นคนที่เฉยชาไปเลย เราไม่มีความรู้สึกว่าเราอยากคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ทั้งที่เราเคยทำได้ เรา รู้สึกว่าเราเนี่ย ไม่อยากที่จะไป ต้อง ทุ่มเททุ่มแรงกายแรงใจของเราเนี่ย กับอะไรก็ตามอีกแล้วทั้งที่ในความจริงเราเคยเป็นแบบนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสัญญาที่บ่งบอกว่า มันน่าจะถึงเวลาแล้วที่ เราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองในบางเรื่องบางสิ่งหรือบางอย่าง หรือไม่อย่างไรนะครับ ประการต่อมาคือ เราหยุดพัฒนาตัวเองแล้ว เราไม่อ่านหนังสือ เราไม่ตั้งใจทำงานเราไม่ทำอะไรก็ตามที่เรารู้ว่าการทำสิ่งเนี้ย มันจะเป็นผลดีต่อตัวเรามันจะเป็นผลดีต่อคนรอบข้าง มันจะเป็นผลดีต่อคนอื่นๆแต่เราเลือกที่จะไม่ทำ สาเหตุที่เราเลือกจะไม่ทำเพราะว่าเราไม่อยากทำไง มันก็คงมาจากข้อหนึ่งอะครับคือ เราหมดพลังงานเราไม่มี passion กับเรื่องนี้อีกต่อไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นสัญญาณที่สำคัญมากเลยนะ ประการต่อมาครับ คือเราเริ่มรู้สึกว่า สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรามันเป็นพิษอะ หมายความว่ายังไงหมายความว่าสิ่งแวดล้อมอะไรก็ตามที่ เราเคยอยู่เคยใช้เคยพบเคยเจอในทุกๆวัน ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็ดีนะ แต่ในวันนี้พอเวลาผ่านไป เรากลับรู้สึกว่า เฮ้ยสิ่งแวดล้อมเหล่านั้นเรื่องราวเหล่านั้นวันเวลาเหล่านั้นเหตุการณ์เหล่านั้น ที่เราต้องเจอ มันเป็นสิ่งที่เราอยู่ด้วยแล้วไม่สบายใจอยู่แล้วเราเป็นทุกข์ อยู่แล้วเราจิตตกกับชีวิต อันนี้เป็นสัญญาณหนึ่งว่า เราอาจจะไม่เหมาะกับที่ตรงนั้นแล้วหรือไม่ ต่อมานะครับ คือการที่เราเนี่ยเริ่มคิดถึงอดีตบ่อย เคยเป็นไหม โอ้โห สมัยก่อนเรามีความสุขอย่างนั้นสมัยก่อนเรามีความสุขอย่างนี้ ถ้าเป็นไปได้ เราอยากจะกลับไปเป็นเหมือนกับอดีตจังเลย ไอ้ความคิดแบบเนี้ยมันคือการที่บ่งบอกว่า ตัวของเราไม่มีความสุขกับปัจจุบัน มันเป็นความคิดที่บอกว่า ตัวของเรา ไม่ยินดีกับวันนี้ มันเป็นการที่บอกกับเราว่าวันนี้ยังไม่ใช่วันของเรา ไม่ใช่วันแบบที่เราต้องการชีวิตที่เราคาดหวังจริงๆ ดังนั้นเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มคิดถึงอดีต มันเป็นสัญญาณหนึ่งที่บอกว่า เราควรต้องเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในปัจจุบันของเรานะครับ ประการต่อมานะคือการที่เราเริ่มคิดว่า เฮ้ยทำไมชีวิตฉัน มันเป็นได้แค่นี้มันต้องดีกว่านี้สิ มันควรที่ต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ฉันทำได้กว่านี้ แต่เราทำไม่ได้ ไม่ได้ด้วยอะไรก็แล้วแต่นะ ด้วยเรายังไม่พร้อมหรือสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่เขาไม่พร้อมให้โอกาสกับเรา อะไรก็แล้วแต่ แต่การที่เรารู้สึกว่า ศักยภาพของเรามันไม่ได้ถูกใช้เต็มที่ ตัวตนของเรามันไม่ได้เบ่งบานที่เราต้องการ นั่นแหละแปลว่าเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเราด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วก็ข้อสุดท้ายนะแล้วก็เป็นข้อที่ ส่วนตัวคิดมากคิดว่ามีความสำคัญที่สุด คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มรู้สึกหดหู่ใจ รู้สึกสิ้นหวัง ไม่มีกำลังใจเศร้า นั่นคือช่วงเวลาที่เราต้องบอกตัวเองแล้วว่าเราควรที่ต้องเปลี่ยนแปลง ปัญหาส่วนใหญ่ของเรา คือเราไม่รับฟังทรายสัญญาเหล่านี้ครับ เราเลือกที่จะใช้ชีวิตเป็นวันๆและไม่รู้ว่าความรู้สึกเหล่านี้มันกำลังบอกอะไรกับเราอยู่ จำไว้อย่างหนึ่งครับว่าอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงใดๆในชีวิต เพราะบางครั้งในชีวิตของเราอะ สิ่งที่แย่ที่สุด ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลง แต่คือการที่เราไม่กล้าที่จะเปลี่ยนเพื่อไปพบกับสิ่งที่ดีกว่า ก็สำหรับใครที่ชอบฟังข้อคิดดีๆแบบนี้นะครับก็ฝากติดตามนะครับ คิดมาก Podcast นะครับ ได้ทาง Spotify SoundCloud Podbean YouTube Google Podcast Apple Podcast แล้วก็ Blockdit ของ Amarinbooks ด้วยครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
Spring Fest เพราะเป็นวัยรุ่นจึง เทศกาลที่จะทำให้คุณกระโดดสูงขึ้น พร้อมพื้นที่สร้างสรรค์ อัดแน่นด้วยความฝัน ความหวัง และแรงบันดาลใจ
Sound Song Space Self.
พบกันวันที่ 27-31 กรกฎาคมนี้ ที่สามย่านมิตรทาวน์
นานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้โอบกอดตัวเอง เราหลงลืมสิ่งนี้ไปหรือเปล่านะ แค่โอบกอดตัวเองให้เป็น หนังสือที่เป็นดั่งจดหมายรักที่เราส่งมอบให้กับตัวเอง โดยคิดมาก นักเขียนผู้มีผลงานหลายสิบเล่ม และมีผู้ติดตามมากกว่า 3 ล้านคน วันนี้ที่แฟนเพจ springbooks และทุกช่องทางของ Amarinbooks
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Amarinbooks